แม่ลูกเนี่ยสามารถใส่เสื้อผ้าแบบเดียวกันได้อย่างไร กราบสวัสดีคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Follow me แม่จัดให้
วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ผู้ชมอาจจะเห็นว่าน้องมินตากับคุณแม่เปลี่ยนไปมากเลย
ใช่ค่ะคือความจริงคุณแม่ก็ยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนเมื่อคลิปครั้งที่แล้วถูกไหมทุกคน
ใช่
เราก็ได้แชร์เรื่องประสบการณ์ของการแต่งตัว work from home ของเราสองคนแม่ลูกแล้ว แล้วเราก็ได้เห็นสไตล์ของน้องมินตานะคะว่าเขามีสไตล์ขนาดไหนซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีการส่งมอบก็คือ
ใช่ ว้า ว
เสื้อผ้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ช่า ง
การมีลูกผู้หญิงมันก็ดีดีอย่างนี้นี่เองนะสามารถส่งต่อคือนอกจากที่ครั้งที่แล้วเราแชร์เรื่องของอะไรนะเครื่องประดับใช่ไหมอ
ดี ดี
c เซสซอรี่ให้มินตาก็ไปใช้ถูกปะ
ใช่
ครั้งนี้นะคะก็เป็นเสื้อผ้าคุณแม่เนี่ยกำลังจะโละเสื้อผ้าใช่ไหมคะกำลังจะเอาไปบริจาคแล้วก็ไปขายใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ห้องที่เรากำลังจะโละเสื้อผ้าใช่ปะน้องมินตาเขาก็อยากที่จะได้ชุดบางชุดของคุณแม่คุณผู้ชมถูกไหม
ใช่ ทุก
เพราะอะไรคะ
ใส่สบาย
ใช่ก็เลยอยากได้คุณผู้ชมเราก็เลยโอเคได้จัดไปจัดให้นะคะวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าลุคนะคะคือมันสามารถแบ่งปันจากรุ่นสู่รุ่นได้นะคะคุณผู้ชมใช้ชิ้นเดียวกันด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าคนละสไตล์การแต่งตัวไปดูกันเลยดีกว่านะจ้าว่าลุคของเราสองคนเป็นแบบไหนตามไปชมกันเลยจ้า โอเคนะคะคุณผู้ชมก็เริ่มจากชุดนี้นะคะชุดนี้เนี่ยเป็นชุดเดรสนะคะที่คือความจริงอ่ะชุดนี้คุณแม่ก็เคยเหมือนมันเคยฮิตเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วที่ยังไม่มีโหไม่ใช่ 4-5 ปีดิชุดนี้ซื้อมาไม่ต่ำกว่า10 ปีคุณผู้ชมเพราะว่า
โอ้
ซื้อตอนที่ยังไม่มีน้องมินตาเลยใช่นะมันก็เคยฮิตอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือคุณแม่ก็กำลังจะเอาไปขายนะคะแต่ว่าน้องมินตาก็บอกว่า
ขอหน่อยนะคุณแม่
ใช่ค่ะ
ที่
เราก็เลยให้ชุดนี้น้องมินตานะคะเป็นยังไงบ้างชอบไหม
ชอบเป็นแบบกัปตัน
นะ
ความจริงมีแว่นด้วยนะแต่ไม่ได้ใส่
อ่ะเดี๋ยวขอแว่นหน่อย นะในขอคือชุดนี้เป็นไงบ้างคะชอบไหมคะ น่า อายาอายา อายาอายาชอบไหมคะ
ชอบมากเลย
เพราะอะไรถึงชอบชุดนี้คะ
มันใส่สบาย
ใส่สบายใช่ไหมคะ
แล้วมันก็เหมือนกัปตันมากๆกัปตันมากๆมันดีจริงๆ
เหมือนอะไรนะ แสดงว่าชุดนี้ผ่านไหมคะ
พราน
ให้กี่คะแนนคะ
ให้100 100จริงมา
โอเคนะคะ
เหมือนเศษเสียง
ชุดนี้นะคะก็เป็นชุดของน้องมินตาค่ะก็คุณแม่ก็เลยส่งมอบให้นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมมันดีจริงๆนะ
อันนี้ตอนที่คิด
โอเคปะงั้นไปเปลี่ยนชุดที่2ที่คุณน้องมินตาเอาของคุณแม่ไปไปเลย
A few moments later.
โอเคนะคะ ก็ชุดแรกนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันต่อไปนะคะ ก็คงจะไม่เป็นกางเกงถูกไหมน้องมินตา เพราะน้องมินตาก็คงยังไม่อ้วนขนาดที่น้องมินตาจะใส่ของแม่ได้ถูกปะ
ทุก ใช
อัน่ต่อไปนะคะ ก็เลยจะเป็นในตัวของเสื้อนั่นเองนะคะ เสื้ออะไรบ้างอะเริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คืออะไรคะ เป็นเสื้อยืด
หนวด ใช่ชื่อยืดมี
ใช่ เป็นเสื้อยืดหนวด
ลายหนวด
ใช่ คือความจริงอะเสื้อตัวเนี้ยคุณแม่ยังแบบเคยใส่แค่ครั้งเดียวคุณผู้ชมเพิ่งซื้อมาเมื่อเร็วๆนี้แหละ ไปรื้อตู้แล้วก็เจออะไรเงี้ย อันนี้เอามาจากตู้เสื้อผ้า แล้วตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะใส่อีกอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็มองมินตาว่าเอ๊ะ ช่วงนี้แบบเหมือนไม่ค่อยได้ไปเดินซื้อของให้มินตาเลย แล้วก็ว่า เออความจริงอะเราใส่เสื้อ เหมือนกันได้เนาะ คุณแม่ก็เคยใส่เสื้อน้องมินตาถูกปะ
ใช่เพราะว่าเป็นสองแม่ลูกนะอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงเหมือนกัน
สองแม่ ใช่ ก็เลยเราก็เลยแบบอ่ะโอเค คุณแม่ก็เลยเห็นเสื้อก็เลยให้น้องมินตาว่าเอาไหมน้องมินตา น้องมินตาก็เลยบอกว่า
อ้า
จัดไปค่ะคุณแม่นะคะอันนี้ก็เลยเป็นตัวที่2นะคะ
ว
ที่คุณแม่มอบให้น้องมินตานะคะ ถือว่าแบบคิดดูดิแฟชั่นอ่ะ มันไม่มียุคสมัยทุกคน คือ ในอนาคตอะแฟชั่นรุ่นเราก็อาจจะเป็นรุ่นลูกได้นะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้คือลุคที่2ของน้องมินตานะคะ เดี๋ยวไปดูตัวที่3กันดีกว่านะคะ ว่าตัวที่3เนี่ยที่คุณแม่มอบให้คืออะไรตามไปดูกันเลยจ้า
ไป
มานะคะ คุณผู้ชมตัวที่3นะคะ ที่คุณแม่มอบให้ก็คือตัวนี้ เป็นเสื้อคลุมนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องมินตามีความคิดว่าจะใส่เสื้อคลุมตัวนี้ที่แม่มอบมาอย่างไรคะ
เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะคุณ
ใส่คลุมอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ
ใส่คลุมชุดอะไรก็ได้
ซึ่งอันนี้เราคุณความจริงคุณแม่ก็ใส่ได้อยู่นะคะแต่ว่าแค่ไม่ค่อยได้ใส่เท่านั้นแหละคือซื้อใหม่ไม่ได้ใส่เลยเชื่อปะ <laughs> จริงนะ
ประมาณ
อันนี้เราก็จะเป็นในลุคของน้องมินตานะว่าคุณน้องมินตานะคุณผู้ชมว่าคุณน้องมินตาเนี่ยเขาใส่อะไรกับเสื้อผ้าคุณแม่เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นลุคของคุณแม่แหละที่คุณแม่แต่งตัวนะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ของคุณน้องมินตานะให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะหลัง นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้ก็เป็นเสื้อกั๊กคลุม
ขออนุญาตนะ
ไม่มีใครห้ามใครเลยโอเคนะคะอันนี้ก็เป็น ตัวที่3ไปต่อไปตัวที่4ตามไปดูกันเลยจ้าว่าตัวที่4คืออะไรที่เราส่งให้กันนะจ๊ะไปเลย โอเคนะคะ ต่อมาคือตัวที่4แล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองเป็นเสื้อกั๊กนะคะคุณผู้ชมเสื้อกั๊กยีนนะคะ
แต่ไม่ได้ใส่ไปเรียนได้เลยนะทุกคน
ใช่คือตัวนี้ดีมากคือคุณแม่ชอบมากแต่ก่อนใส่บ่อยมากนะใส่กับเดรสอะไรเงี้ยแต่เหมือนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ไม่รู้เป็นไรไม่รู้คือมันไม่มีแฟชั่นตรงนั้นแหละเลยยังไม่ค่อยได้ใส่ แต่เดี๋ยวสำหรับคุณแม่เดี๋ยวจะมาแต่งดูให้ดูนะจ๊ะคุณมินตาใส่ยังไงจ๊ะก็ใส่คลุมไปเลยใช่ปะ
ใช่ โอ้ใส่คุมแล้ว
อ๋อ
แต่มันดีด้วยมันดีตอนที่คิดมาก
ให้จังหวะโอเค
มา อุปกรณ์ อีกแล้วนะวันนี้
นี่ก็เท่ๆสไตล์ปาติ้งโหน่งมาก
ปั๊มโกเอ้ยไม่ฝนติดไม่ฝนติด
ชอบไหม ชอบไหมตัวนี้
ดีมากว้าว
นี่ดูดิก็จะเท่ๆนะไอ้ยาไอ้ยา
หน้ารถแล้วก็
นี่โพสท่าเท่ๆ อ่ะ อันนี้ตัวนี้คือแบ่งกันใส่นะแม่อาจจะใส่บ้างน้องมินตาอาจจะใส่บ้างสลับกันไปนะเพราะคุณแม่ก็ยังใส่ได้อยู่นะบอกก่อนโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่4แล้วนะคะต่อมาเป็นตัวที่5ค่ะ
โอเค ของคุณแม่ด้วยกัน
ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะคุณผู้ชมตัวที่5คืออะไรตามไปดูกันเลย
เลยโอ้โห
มาแล้วจ้าตัวที่5ก็เหมือนเดิมนะคะแต่เป็นสีใหม่นั่นเองคุณแม่ชอบตัวนี้มากแม่เพราะว่า
ใช่ แล้วแม่ก็ชอบตัวนี้รู้ไหมทำไม
มันมีความ ใช่เพราะอะไร
นี่ไงทุกคนมันมีกระเป็นมันมีตรงนี้
ใช่ชอบมากชอบมากคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบเห็นแล้วต้องตำอ่ะ โอเคนะคะอันนี้ก็ชอบคือความจริงคุณแม่ยังใส่ได้อยู่นะทุกคน แต่ว่าที่บอกอ่ะเป็นแม่ลูกกันเราก็แบ่งไปกันได้เหมือน accessory นะคะวันนี้ก็จะมาแต่งตัวที่แบบ คุณแม่คุณลูกสามารถแชร์กันได้เพราะว่าเผื่ออะไรรู้ป่ะคะคุณเผื่อว่าคุณแม่เนี่ยซื้ออะไรเราก็จะได้คำนึงถึงลูกด้วยว่าลูกต้องใส่ได้ นะจ๊ะอ่ะ ก็ยังมีความ prop แน่นเหมือนเดิมนะคะน้องมินตา เฮ้ยอันนี้ดีอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะชอบอ่ะ อันนี้ดี คือเนี่ยคือคุณผู้ชมคือแบบการที่เราอ่ะได้ใส่เสื้อแบบอันเดียวกันได้มันดีมากเลยนะคะทุกคนมันดีมากเลยเพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยก็เตรียมซื้อเผื่อในอนาคตแฟชั่นของลูกได้เลย โอเคชอบไหม เฮ้หมดแต่โพสคิวๆอ่ะเท่ๆ อายะอายะโอเคผ่านไปโอเคตัวต่อไปค่ะไปดูกันดีกว่านะคะว่าคุณแม่ให้อะไรน้องมินตาไปดูกันเลยตัวที่6คุณผู้ชมอันนี้คือตัวที่6นะคือประเด็นคือตัวเนี้ยคุณแม่ยังไม่ได้ใส่เลย
What?
จริงซื้อมาไม่รู้ซื้อมาทำอะไรก็ไม่รู้แต่ยังไม่ได้ใส่ก็เลยมาให้คุณน้องมินตา
แล้วไม่เคยเห็นแม่ใส่หนอ
ลองก่อน จริงเหรอยังไม่เคยใส่จริงๆอ่ะ ลองดู เป็นไงตอนนี้
ยังไม่ได้ใส่ คันหัวเลย
ฮันโนไม่รู้เป็นอะไร
เป็นอะไร โอ้ยแขนทำไมมันไม่ได้
ได้สิ
แขนไม่ได้
นี่ก็ประมาณนี้ crop เสื้อเป็น crop
ดูดูดู
ดูดิ
ดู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 
นี่นะเฮ้ย มีความ cute อะน้องมินตานะ ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าแบบ
จริงมาหน่อยจริงมาหน่อยหนูจะหมุนตัว
อ่ะอ๋อโอเคจะหมุนตัวอ่ะ โอเคก็เรียบร้อยเนี่ยอุ้ยอันนี้ความคิ้วดีอะคือแบบถ้าติดกระดุมหน่อยนะก็จะมีความคิ้วๆไม่โชว์เสื้อข้างในไอ้ยาไอ้ยา
ชวนหนวด
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค ต่อมาตัวสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมตัวสุดท้ายนั้นก็คืออะไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะจ๊ะ โอเคนะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เสื้อโปโลนะคะ
มีช้างฝน
ใช่ช้างอยู่ไหนนั่นเองนะคะ ความจริงคือมันสามารถแบบคือมันใส่ได้อยู่แล้วอะคุณผู้ชมคือแบบเท่ๆก็เลยให้น้องมิตาไปหนึ่งตัวนี่นะคะก็เป็นลุคสไตล์ของน้องมิตานะคะที่แบบคุณแม่สามารถส่งมอบให้น้องมิตาได้ถูกปะเป็นแบบเป็นการแชร์แฟชั่นกันถูกไหมน้องมิตา
จ้ะ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
คุณแม่ก็สามารถที่จะวางแผนในการซื้อชุดเผื่ออนาคตของลูกได้นะคะ คุณผู้ชมนะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะคะที่เราสามารถใส่คู่กันได้
ใช่
แล้วตอนนี้แฟชั่นของคุณลูกก็ได้ผ่านไปแล้วนะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแฟชั่นคุณลูกนะคะคุณผู้ชมยังไงนะคะต่อไปไปดูแฟชั่นของคุณแม่ดีกว่านะคะว่าเสื้อผ้าเนี่ยที่คุณแม่เนี่ยให้น้องมิตาไปคุณแม่สามารถ create look อะไรได้บ้างอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนที่ช่อง Follow me
Follow me แม่จัดให้
แม่จัดให้นะคะยังไงเรามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆอย่างแน่นอนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
ได้ก็
subscribe พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็กดดิ่ง
โอเคนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตาม